สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่องฮักสตาร์พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
มาดามคิมเดือดสะเทือนโซเชียล ทำคลิปฟาดกลับคนหาว่ากลับลำ ปมออกหน้าเชียร์แพรวพราวแสงทอง ทั้งที่แต่ก่อนเชียร์ผู้ใหญ่บ้าน หลังจากที่กระแสในโลกออนไลน์เริ่มจับตามองเพจดังอย่างเพจมาดามคิม เมื่อมีชาวเน็ตบางกลุ่มออกมาตั้งคำถามว่า เธอกลับลำจากเมื่อก่อนที่เคยชื่นชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่ตอนนี้กลับออกหน้าเชียร์แพรวพราวแสงทองอย่างเต็มตัว จนทำให้เกิดการถกเถียงและแซะกันสนั่นโซเชียล ล่าสุด มาดามคิมไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ค้างคา ออกมาโพสต์ฟาดเดือดแบบไม่ไว้หน้าใคร พร้อมคำแรงสะเทือนโซเชียลว่า การที่มาเข้าข้างพอพอเขาไม่ได้เรียกว่ากลับลำจากอีหานเมือง กูแค่รู้ชาติเห็นขี้คน อันไหนดีอันไหนชั่ว กูก็พอจะแยกได้อยู่ เพราะนั้นกลับลำใช้สำหรับคนอยู่เป็นแบบพวกมึงเด้อ ถ้ากูอยากได้ยอดวิวแบบพวกมึง กูแค่ฝืนใจกัดตาตัวเองอยู่ให้ได้กับฝ่ายมึงแค่นั้นแหละ ง่ายๆ
เราไปดูคลิปเต็มๆที่มาดามคิมพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะทุกคน
อ่ะเดี๋ยวจะฝากถึงอีพวกที่สงสัยไม่หายสักทีเนาะพวกที่ชอบว่ากูนี่กลับลำอ่ะเพราะแต่ก่อนกูอยู่ข้างโน้นไงมันก็ไม่เสร็จไม่เลิกไม่แล้วหรอกกลับลำกลับลำมาติบ่ะอีคิมมันกลับลำมาติบ่ะกูอยากจะถามหน่อยว่าถ้ากูกลับลำแล้วมันจะทำไมฮะกูกลับลำแล้วมึงจะทำไมเออเรื่องของกูค่ะสิทธิ์ของกูค่ะกูมีสิทธิ์ที่จะคิดในส่วนที่กูคิดมึงมีสิทธิ์ที่จะคิดในส่วนที่มึงคิดมึงจะอยู่ไหนไม่กลับลงไม่กลับลำจะอยู่กับใครก็ตามไม่ใช่เรื่องของกูส่วนกูเนี่ยจะกลับลงกลับลำก็ไม่ใช่เรื่องของมึงค่ะแล้วเป็นอะไรเหรอคะถ้ากูกลับลำถ้าสมมุติว่ากูเคยชอบคนคนนึงแล้วตอนนี้กูไม่ชอบแล้วทำไมเหรอมึงจะทำไมกูเหรออืมเนาะกูแยกแยะเป็นกูมีสติพอกูโตแล้วเนาะกูใหญ่แล้วกูก็รู้ว่าอันใดที่กูมักอันใดที่กูบ่มักสิดีหรือบ่ดีกูก็บ่รู้ล่ะแต่ว่ากูเลือกสิ่งนี้เนาะแล้วก็ข้อต่อไปเนาะเรื่องที่บอกว่ากูนี่นะอ่าทำคลิปแซะผู้นั้นผู้นี้เพื่อหาเหรียญอันอ่าเกาะพอพอไว้จะได้หาเหรียญนู่นนี่นั่นอย่างนั้นสิกูจะบอกให้เด้อสมัยตะกี้กูด่าพ่อพ่อนั่นเหรียญกูหลายก็ตอนนี้อีกเนาะถ้ากูสิหาเหรียญอีหลีนี่กูกั้นใจกัดแต่เดี๋ยวของแล้วก็อยู่ไฟน้ำมึงก็ได้เข้าข้างมึงจนว่าเอ่อจนว่ากูรวยก็ได้ <laughs> เพราะว่ากูด่าพ่อพ่อเดียวหนึ่งสมัยตะกี้นี่ยอดวิวกูเป็นล้านยอดไลค์กูสี่หมื่นห้าหมื่นยอดว่ากูอยู่ข้างพวกมึงเออถามว่าถ้ากูอยากได้เงินตรงเนี้ยอยากได้เหรียญตรงเนี้ยโอ้กูไม่สนอะไรก็ได้เหมือนพวกมึงอ่ะเหมือนอย่างที่พวกมึงทำอยู่อ่ะไม่สนอะไรก็ได้ขอให้ได้เหรียญอ่ะนะถ้าจะให้กูเอามาว่ากูอยากได้ลงได้เหรียญจริงๆอ่ะอ่ะ กูไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้หรอก กูอยู่ฝั่งเดียวกับพวกมึงอะเหรียญพุ่ง พุ่งทุกวันด้วย อะไรที่เป็นกระแสเอามาพูดอะยอดวิวไม่ต่ำกว่าแสน ยอดไลค์ไม่ต่ำกว่าหมื่นเนาะ <laughs> เหมือนพวกมึงไง บางคนไม่มีตัวไม่มีตนมาด่าเขาจน บางคนมี เอฟ ซี ค่ะ เนาะมี เอฟ ซี จากเขาเรียกว่าอะไรนะ จากการที่ หยุมหัวคนอื่นอ่ะ อย่ามาเปรียบเทียบกับกูนะ คนละเรื่องเลยนะ กูนี่วิพากษ์วิจารณ์จากคนที่เขาเป็นข่าวมาแล้วอยู่ใน Facebook อยู่ในข่าวอยู่ในโซเชียล กูไม่ได้ไปดึงคนคนหนึ่งมานั่งด่าเล่นเป็นปีๆ โดยที่มีมีสาเหตุโดยที่ไม่มีสาระ นะ เข้าใจนะ จะให้พูดอะไรอีกไหม เออ
โพสต์ดังกล่าวสร้างแรงกระเพื่อมในหมู่แฟนคลับ หลายคนมองว่ามาดามคิมพูดตรง พูดชัดเจนตามสไตล์ ไม่มีอ้อมค้อมจริง ๆ อีกฝั่งก็เข้ามาถกเถียงว่าคำพูดแรงเกินไปทำให้ดราม่าจากคนไม่ชอบขยายวงไปไกลกว่าเดิม ในขณะที่แฟนคลับของแพรวพราวจำนวนมากเข้ามาให้กำลังใจ พร้อมมองว่ามาดามคิมเพียงแค่ยืนข้างคนที่เธอเห็นว่าถูกต้อง ไม่มีอะไรต้องชี้แจงมากไปกว่านี้ งานนี้เรียกได้ว่าโซเชียลแทบลุกเป็นไฟ เพราะมาดามคิมไม่ได้ออกมาแค่ชี้แจง แต่ฟาดแบบไม่เผื่อหน้าใคร ให้รู้เลยว่าทุกคำพูดมาจากความจริงที่เธอเห็นด้วยตาตัวเอง ไม่ใช่เพราะกระแส ไม่ใช่เพราะฝั่งไหนแรงกว่า แต่เพราะความถูกต้องที่เธอเลือกจะยืนอยู่
และประโยคที่ทำคนทั้งฟีดสะดุ้งคือ ความหมายชัดเจนว่าเธอไม่ใช่คนอยู่เป็นเพื่อเอายอดไลค์หรือวิวเหมือนใครบางคน มาดามคิมส่งสารแรงๆทิ้งท้ายให้คิด ดังลั่นโซเชียลแบบปิดจบแรง ระดับสะเทือนทั้งวงการ ใครจะอยู่ใครจะไป ดราม่าแพรวพราวและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี้ เรียกว่าคงอีกนานเถียงกันอีกยาวไกล แฟนคลับทั้งสองฝ่ายต่างแรงด้วยกันทั้งคู่ คาดว่ายังไงยังไงก็ไม่มีวันจะจบง่ายๆ แน่นอนค่ะทุกคน